อ่ะต่อ
เอาคุณทักษิณไหม
เอาทักษิณหน่อยทักษิณหน่อย
คุณทักษิณตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในคุกนะคะครบ27วันแล้ว ปรากฏว่าวันนี้6ตุลา คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์แล้วก็ทนายความคุณบัญญัติชาติมนตรีได้เข้าเยี่ยมคุณทักษิณ
ก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่สองคนผัวเมีย
เป็นและใช่คุณสมชายกับเยาวภาใช่ค่ะ
คู่นี้ได้เข้าไปเยี่ยม ก่อนหน้านี้จะเป็น
ลูกสาวลูกเขย
ลูกสาวกับลูกเขย
มาโดยต่อเนื่องทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ตามกำหนดอะสัปดาห์ให้2ครั้งก็มา2ครั้งมากันครบอะ
มาโดยต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ก็มาวันนี้น้องสาวกับน้องเขย
ค่ะ
อ่ะโอเค
ก็ให้สัมภาษณ์
อ๋อวันนี้ครบ 27วันแล้วเหรอ
27วัน
ก็
เขาบอกคุณทักษิณกำลังใจดีนะเข้าใจระบบกระบวนการแล้วก็รู้ว่าควรอยู่ยังไง
ครับ ท่านรู้ว่าควรจะอยู่อย่างไร เข้าคุกตั้งแต่วันที่9กันยา
ใช่วันที่ตัดสินเลย9กันยา 68
ตุลาพฤศจิกาธันวา อ๋อ มีคนใกล้ชิดของคุณทักษิณมาโม้กับผม
ว่า
เมื่อวันเสาร์
อ๋อเหรอว่า
โม้ว่าคุณทักษิณ คาดว่าจะ ได้ออกจากคุก ไปรับโทษต่อที่บ้าน ตอนสิ้นปีนี้
สิ้นปี68เนี้ย
สิ้นปี68
ไปฉลองปีใหม่ที่บ้านไม่ใช่ไปติดคุกที่บ้าน
ได้ ออกจากคุกแล้วไปรับโทษต่อที่บ้าน ครั้งนี้ ภายใต้ภารกิจอะไรบางประการ ผมก็ย้อนถามคนสนิทของคุณทักษิณ
อุ้ย4 เดือนพอดี กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ผมก็ย้อนถามคนใกล้ชิดของคุณทักษิณบอกเอ๊ะทำไมต้องเป็นสิ้นเดือนสิ้นปีเขาบอก หมาแก่นับดูดีๆ
1 ใน 3
1 ใน 3
4 เดือนไง
ค
กันยาตุลาพฤศจิกาธันืวา
อจะขอพักโทษไปรับโทษต่อที่บ้านหรืออะไรอย่างไรก็แล้วแต่
ก็เกือบอ่ะ ต้องรับโทษมาแล้ว1 ใน 3
คุณต้องรับโทษมาแล้ว1 ใน 3ถ้าโทษ ของคุณคือ1 ปี 1 ใน 3ก็คือ 4 ก็คือ4
1 ปี 4 เดือน
เดือนถ้านับถึงตอนสิ้นปีกลมๆก็แล้วกันมันอาจจะต้องมีบวกลบนิดหน่อย
ไม่ต้องบวกลบอ่ะ
บวกลบนิดหน่อย
ถ้านับจริงอ่ะต้องไป 9มกราเปล่า
บวกลบนิดหน่อย บวกลบนิดหน่อย เพราะเขาเข้าคุกวันที่9กันยา
ใช่ก็ต้องไป 9ไม่ใช่ 1
ไม่ได้เข้าคุกในวันที่1แต่เข้าคุกในวันที่ 9 ถ้านับถึงสิ้นปีอาจจะหย่อนไปสัก
ใช่มันก็ยังไม่ครบ
7-8 วัน 7-8 วันอะไรเงี้ยมันแล้วแต่วิธี
ถ้าใจตรงเป๊ะไปมกรานับ
นับวันหยุดวันอะไรด้วยก็ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่ากลมๆบวกลบนิดหน่อยเพราะว่าถ้าถึงสิ้นปีก็
ใช่อยู่ที่นับ
กลมๆก็คือ4 เดือน
เกือบ4 เดือนแล้วก็4 เดือนแหละ
ก็4 เดือนก็1 ใน 3เพราะ1 ใน 3มันก็เข้าเงื่อนไขที่ ทำเรื่องขอพักโทษ แต่ก่อนพักโทษก็ทูลเกล้าขอพระราชทานเว้นแต่ ไอ้เรื่องที่ทูลเกล้าขออภัยโทษครั้งที่2
อ๋อครั้งที่สอง
จะมีการนำขึ้นทูลเกล้าแต่ผมเกรงว่าคงไม่มีการนำขึ้นทูลเกล้า
ไม่น่าจะกล้านะ
ไม่น่าจะนำขึ้นทูลเกล้าเพราะหนึ่งขัดต่อความรู้สึกของมหาชน
ไม่น่าจะมีใครกล้า ใช่ไม่น่าจะกล้าในสถานการณ์แบบนี้ถูกมันฝากเกินไปอ่ะ
มันฝ่ากระแสมันฝ่ากระแสสังคม มันฝ่ากระแสสังคม
แล้วมันไม่เกิดผลดีกับคุณทักษิณนะ
และว่าที่จริงถ้าผมเป็นรัฐบาลอนุทินผมก็ไม่ทำหรอก
เออ
ผมก็ไม่ทำหรอก
ถูก
ผมก็ไม่ทำหรอก ผมไม่ทูลเกล้าหรอกผมก็ไม่ทำหรอก
เป็นคุณทักษิณก็ไม่ทำอะไรดีกว่าสถานการณ์มาขนาดนี้ละ
ก็คุณทักษิณแกก็ทำเผื่อฟุกไปแหละ
เอาเผื่อผม
ถูกไหมล่ะมันก็ทำมีสิทธิ์ทำก็ทำ
แต่คนทำให้ก็ระวังแล้วกันนะ
ใครจะทูลเกล้าก็ดูกันนิดนึงก็แล้วกัน
คนทำให้ระวังแล้วกันคนทำให้
แต่คนใกล้ชิดของคุณทักษิณมาบอกผมเรื่องสิ้นปีแสดงว่า คุณทักษิณแกคงทำใจแล้วล่ะไอ้เรื่องทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่สองอาจจะไม่ง่าย
อืม
ดังนั้นก็ไปหวังเอาตอนสิ้นปีกลมๆนะจะได้พักโทษไปรับโทษต่อที่บ้านอะไรประมาณนั้น แล้วก็ภายแต่ไม่ได้แปลว่าถ้าครบ4 เดือนแล้วจะได้พักโทษเสมอไปนะ
ใช่
มันอยู่ที่เรือนจำจะทำเรื่องอย่างไร
อืม
มันอยู่ที่กรมราชทัณฑ์จะทำความเห็นขึ้นไปอย่างไรมันอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมจะทำความเห็นอย่างไรมันอยู่ที่คณะกรรมการ ซึ่งเป็นกลไกตามกฎหมายในการที่จะพิจารณาว่าใครเข้าข่ายเข้าเงื่อนไขสมควรที่จะ ได้รับการพักโทษถูกไหม
อืม
มันมีหลายขั้นตอน
ใช่
มันมีหลายกลไกด้วยความเคารพจริงๆนะแต่ละกลไกเนี่ย การเมืองเป็นขั้วแล้วนะ
แน่นอนเปลี่ยนขั้วรัฐมนตรีก็เปลี่ยนแล้วด้วยนะรัฐมนตรียุติธรรมก็เปลี่ยนนะ
การเมืองเป็นขั้วแล้วนะ การเมืองเป็นขั้วแล้วนะ แต่ไม่รู้สิ คนสนิทคนใกล้ชิดของคุณทักษิณพูดให้ชวนคิดให้ฟุ้งซ่านไปได้ว่า สิ้นปีจะได้ออก จะไปรับโทษต่อที่บ้าน ภายใต้ ภารกิจบางประการผมสวนเลยอ๋อหวังจะมีดีลอีกเหรอเนี่ย หวังจะได้ดีลอีกเหรอเนี่ย
ผลงานไม่เข้าตาไปแล้วนะ
หวังจะได้ดีลอีกเหรอเนี่ย แม่ไม่จบไม่สิ้นนะไอ้เรื่องดีล
อืม
ไอ้ดราม่าดีลไอ้ละครน้ำเน่าว่ากันด้วยเรื่องดีลเนี่ย ฟังมาเยอะ
นี่มีนักข่าวไปถามรัฐมนตรียุติธรรม
ว่า
อ๋อมีคนน่าจะมีข้อมูลบอกว่าส่วนประเด็นเรื่องการทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายเป็นครั้งที่สอง ทนายความของทักษิณบอกว่าขณะนี้ทราบว่าเรื่องเนี่ยอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นหน่วยงานราชการ และก็ไม่ขอความเห็นในเรื่องนี้ขอรอฟังผลการพิจารณาแสดงว่ารออยู่ในกระบวนการ
แต่ที่จริง ภายในวันนี้มันน่าจะรู้แล้วนะ
อืม
จำได้ไหม ปลายสัปดาห์ที่แล้ว จำได้ไหมปลายสัปดาห์ที่แล้ว สำนักเลขาครม.ตีกลับ เรื่องทูลเกล้าขออภัยโทษครั้งที่2ของคุณทักษิณกลับมาที่กระทรวงยุติธรรม
ครั้งที่สอง อืม
พลตำรวจโท รุทธพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ ก็สั่งตั้งคณะกรรมการมีปลัดกระทรวงยุติธรรม เป็นประธาน ทำหน้าที่เอา คำขออภัยโทษครั้งที่2ของคุณทักษิณมาสังเคราะห์ในแง่ของข้อกฎหมายอีกทีหนึ่งให้เวลา3วันจำได้ไหมว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วคุณรุทธพลบอกว่าอย่างช้าสุดภายในวันจันทร์วันนี้
อืม
ก็น่าจะมีคำตอบจากคณะกรรมการชุดของปลัดกระทรวงยุติธรรม
อ่ะเดี๋ยวรอ
บังเอิญปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยคุณพงษ์สวัสดิ์เนี่ยเป็นอดีตรองเลขาธิการกฤษฎีกาด้วยเป็นมือกฎหมาย
อืม นักกฎหมายอ่ะว่างั้นเถอะอยู่กฤษฎีกามาก่อน
ถูกคนเลยเป็นอดีตรองเลขาธิการกฤษฎีกามาก่อนนี่
ดูปุ๊บจะมองได้สองมิติทันที มองแทนเคยอยู่กฤษฎีกาไง อืม
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น ดังนั้นภายในวันนี้มันก็น่าจะมีคำตอบจากคณะกรรมการชุดของรองของปลัด
ของปลัด กระทรวงยุติธรรม
พงษ์สวัสดิ์ลีลโยธิน
อืม
ประมาณนั้นแต่ก็ตั้งข้อสังเกตนะ กระทรวงยุติธรรม ของรัฐบาลชุดที่แล้วคุณทวีสอดส่องนะมันมีย่อหน้าสุดท้าย อย่างไรก็ดีเนื่องจากศาลฎีกาจุดจุดจุด จึงเห็นควรยกฎีกาของคุณทักษิณ
อืม
อย่างไรก็แล้วแต่โดยกระบวนการที่กฎหมาย
คำว่าอย่างไรก็ดี
กำหนดไว้เป็นไฟบังคับ กระทรวงยุติธรรมก็จะต้องพาดเรื่องต่อไปที่สำนักเลขาครม.โดยมีความเห็นประกอบไปด้วย ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ความเห็นประกอบนั้นก็คือ เห็นควรยกฎีกา
อืม
ก็จบ แต่สำนักเลขาครม.ตีกลับมาพิจารณา ก็ไม่รู้สิผมเข้าใจว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนรัฐบาลดังนั้นโดยกระบวนการโดยวิธีที่ปฏิบัติกันมาโดยตลอดเรื่องคาราคาซังเรื่องคาบเกี่ยวอย่างเนี้ย
ส่งเรื่องกลับ
เขาก็จะตีกลับมาให้รัฐมนตรีใหม่
ใช่เจ้ากระทรวงคนใหม่อ่ะกลับมาทบทวนว่าจะดู
ตีกลับมาให้รัฐมนตรีใหม่เป็นคน
พิจารณาอีกรอบหนึ่งว่าจะเดินต่อไหมยังไง
พิจารณาดูนิดหนึ่ง